ขอกราบสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ผมได้นำ เอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับยุคต้นๆเลยนะครับมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับพระเก่ามากนะครับพระชำรุดแล้วเก่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเป็นมรดกตกทอดผมเก็บไว้นานเลยนะครับพระนี้นะครับใครมาขอซื้อผมก็ไม่เคยให้ใครเลยนะครับผมเก็บมาซื้อเขาให้ราคา หลายนะครับผมไม่ให้นะครับผมก็ปล่อย ที่องค์ ผมรู้ว่าองค์นี้เป็นพระแท้ดูผ่านดูเนื้อหาสาระนะครับดูเนื้อหาสาระดูความเก่าดูมวลสารนะครับดูพุทธศิลป์ก็เป็น พระสมเด็จวัดระฆังนะยุคต้นนะครับยุคต้น ที่ท่านผู้ชมบางท่านนะครับบางท่านอาจจะไม่ค่อยเคยได้เห็นเลยนะครับพระแบบนี้นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ครับจะเห็นมวลสารเลือดชัดเจนเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ มีการสอบถามพระผ่านการใช้งานนะครับจะเห็นมวลสารชัดเจนที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ดูความเก่านะครับ ตัดขอบข้างนะครับดูมวลสารชัดเจนนะครับนี้ถ้าราคาท่านผู้ชมท่านใดให้ราคาสวยๆงามๆแพงๆนะครับ แต่ต้องเป็นหลักล้านนะครับผมจะให้ถึงชำรุดถึงเก่าแบบนี้นะครับ ดูนะครับแต่เป็นพระแท้นะครับรับประกันเลยครับว่าแท้1,000,000%นะครับ พระอยู่ในคอผมนะครับ ผมก็คืออาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับที่ผมใช้งานอยู่ ที่ผมเคยขายพระมาเยอะแยะพระเราหลักล้านนะผมขายมาเยอะแยะนะครับ ขายมาเยอะแยะพระดังๆพระแท้ๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใด สนใจนะครับสนใจ เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ก็ 0946204471 นะ 0946204471 นะครับพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ท่านลองดูครับที่ตรงคอนะครับ จะเห็นมวลสารนะครับ เห็นมวลสารดูพุทธศิลป์นะครับดูตรงฐานหน้าแข้งนะครับฐานที่ขัดสมาธินะครับ แต่ตรง หัวเข่านะครับ ชำรุดไปแล้วนะครับชำรุดแล้วแต่ถึงชำรุดยังไงก็ความสวยก็สวยวันนี้ก็เป็นพระแท้นะครับ ครับท่านดูเนื้อนะครับดูเนื้อมวลสารนะครับ มันก็งามขนาดไหนนะครับ นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังยุคต้นเลยนะครับว่าถ้าท่านใดสนใจนะครับ 0946204471 นะครับติดต่อทางไลน์ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับถ้าท่านใดสนใจสมเด็จแท้ๆแบบนี้นะครับ โทรมา